อันนี้เป็นสวนสาธารณะที่คุนหมิงนะคะ ดูป้าย ป้ายเป็นหินก้อนใหญ่ที่สลัก มุมนี้ก็สวย
โอ้ย เขามีสะพานให้ข้าม แบบนี้ดูดีมากเลยเนาะ
บริหารจัดการทุกอย่างเนาะ จีนเขาก็เลยยิ่งใหญ่ เขาทำอะไรนี่แบบไม่ใช่ธรรมดาเหมือนคนทั่วๆ ไป
บ้านเรายังละมุนละม่อม
บ้านเรานี่ก็เรียกงบประมาณกระจุ๋มกระจิ๋ม ทำอะไรก็จะแบบไม่มีงบอะไรเงี้ยนะ
โอ้ สวย
ตรงนี้ไหมอะ สวนสาธารณะ
รูปไว้ในกล้องสักหน่อย
นี่นะคะ อันนี้ต้องอาศัยความ balance โอ้ ว้า
เขาไม่ให้เข้าข้างในเหรอ ข้างในเขาห้าม
转过来，转过来，转过来，往这一边，这一边，对，好，中间一点嘛。对对对，好，转过来，转过来。
อันนี้ดอกป๊อปปี้ ดอกป๊อปปี้
โอ้ ตรงนี้ดอกไม้ตรงนี้ เอาดอกบ๊วยเหรอ ถ่ายหนูไหม
เอ้ยสวยมาก
时间1 小时20分钟，后面有游览天
หายไปไหน ซุ้มนี้อะซุ้มนี้อะไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
了啊！乘坐我公司的专程环保。
อันนี้ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ สีขาวทั้งต้นเลยนะ สวยมาก